เกมในวันนี้นะคะ ชื่อว่าเกม Insider นั่นเองค่ะ ถามได้เลยค่ะ
ขับได้ไหมครับ
ไม่น่านะ
<chuckles>
อันนี้น่าจะร้อนๆหน่อย
ไม่น่าได้ ฟูมิ Insider
เอ้ยอะไรอ่ะ
ตอบครับ
เดี๋ยว
กระทะ
ไม่ใช่
เยอะ
<laughs>
ถามเลย
ร่อนมาแต่ไกล
อยู่ในบ้านไหมครับ
อยู่ในบ้านค่ะ
ไฟแช็ก
ไม่ใช่ไฟแช็กค่ะ
ไฟแช็ก มาจากไหนอะ
พัดลม
ไม่ใช่พัดลมค่ะ
เป็นของใช้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ของใช้ค่ะ
คุณแม่
ร้อนไหม
ไม่ใช่คุณแม่ค่ะ ร้อนไหมก็ร้อนค่ะ
<chuckles>
ด้วย
ร้อนได้ไม่ร้อนก็ได้
วางไว้นอกบ้านได้ไหมครับ
วางไว้นอกบ้านได้ค่ะ
วางไว้ในบ้านได้ไหมคะ
อยู่ใน
ได้ค่ะ
ไม่บ้าน
<laughs>
บ้านได้หมดเลย
กินได้ไหม
กินได้ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวกินได้นี่คือเป็นของกินใช่ไหมคะ
เป็นของกิน
ของ
เป็นของกิน
อ๋อ
เป็นของกิน
โอเคโอ
เป็น
ขอ
เค
ของกิน
เช็คก่อน
คุณแม่ไม่ใช่
ไม่ใช่คุณแม่
ไม่ใช่
น่ะ
ถ้าคุณแม่เป็นของกินน่ากลัวมากๆเลยนะ
กินพ่อกินแม่
<chuckles>
ส้มตำใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ส้มตำค่ะ ส้มตำมันร้อนไม่ได้นะเพื่อน
เผื่ออยากกินร้อนๆ
อ๋
ส้มตำผัด
<laughs>
ออุ้ยส้มตำทอด
พิซซ่าแช่แข็งใช่ไหมครับ
ไม่ใช่พิซซ่าแช่แข็ง
มีส่วนผสมของแป้งไหมครับ
มีค่ะ
เป็นของหวานใช่ไหม
ไม่ใช่ของหวานค่ะ
เป็นของคาวเป็นเนื้อวัวใช่ไหมของคาว
อ้าว
ของคาว คาวเรื่อง
เนื้อวัวมันก็ได้นะ
ตอบว่าผัดกะเพราครับ
ก็ได้นะ
ผัดกะเพราไม่ใช่ค่ะ
เป็นเมนูเนื้อไหม
เป็นเมนูเนื้อค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อหมู
ขอตอบครับ
ครับ
ครับ
แฮมเบอร์เกอร์
ไม่ใช่ค่ะ
อ่า
ลูกชิ้น
เป็นหมู
ไม่ใช่ค่ะ
หมูปิ้ง
ไม่ใช่ค่ะ
เออ
ตอบว่าหมูกรอบครับ
หมูกรอบไม่ใช่ค่ะ
อันนี้หิวแล้วหิวแล้วเริ่มหิวแล้ว
หมูสะเต๊ะ
ก๋วยเตี๋ยว
หมูสะเต๊ะไม่ใช่ค่ะเกษตร
เต๊ะ
แซนด์วิชฟาร์มเฮาส์หมูกรอบครับ
ไม่ใช่ เกือบที่จะใช่
<laughs>
แต่ว่าไม่ใช
เฮ้ย่มีขนมปังฟาร์มเฮาส์เป็นส่วนประกอบ
ไม่มีขนมปังฟาร์มเฮาส์เป็นส่วนประกอบ
แต่ว่ามีหมูกรอบเป็นส่วนประกอบ
ไปจัง <laughs>
มันไม่ใช่หมูกรอบแบบนั้นอะ
อันนี้เริ่มหิวกันแล้วป่ะ
งั้นข้าวหมูแดงครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ข้าวหน้าเนื้อ
ไม่ใช่ค่ะ
มีข้าวไหมครับ
มีข้าวไหม
ถ้าในโจทย์อะไม่มีข้าว
โอ้ย
แต่ว่าปกติก็กินกับข้าวกับซุป
แต่
กินกับข้าว
โอ้ยหิวแล้วอ่ะ
เผ็ด
กับซุป
<chuckles>
แล้วก็มีกะหล่ำปี
ตงคัตสึ
ฮะถูกต้อง
อ่า
ฮะ
ฟูมิ Insider เนี่ยดูดิ
<laughs>
เนี่ยก็รู้
ไม่ค่อยใส่
เออกล่ำปี
เลยอ่ะ
ส่วนผสมมา
ฝอยมีอย่างเดียว
กินฝอยอ่ะ
ผมใจดีเกินอ่ะโอ๊ย
โอ้ ยทงคัตสึ
ผมใจดีเกินอ่ะ
จับ insider ไม่ได้อีกแล้ว
อีกหน่อยจะบอกวิธีทำแล้วผมว่า
เอาหมูลงไปทอดนะครับพี่
ตอนนี้ทุกคนพร้อมหา insider ไหมคะ
โอ้
ผมว่างานนี้หวยต้องออกพี่กิตอันนี้ไม่มีข้อมูลเลยเดาอย่างเดียว
ไม่ได้ส่วนตัวอะไรนะพี่แต่ว่าขออนุญาตเอารูปผมไปฝากไปที่ป้ายพี่
โห
<laughs>
เราจะเสียแต้มกันนะ
พี่กิตผมอยู่ด้วยแล้วกัน
เฮ้ยหมดเลย
<laughs>
พี่กิตอยากเลือกใครไหมคะ
พี่ เกตสงสัยพี่
เอาล่ะ
โอ้ไม่ต้องโหวตแล้วมั้ง
เราจะมาเฉลยพร้อมๆกันใน 3 2 1เชเด
โอ้ไม่นะ
เฮ้ ย เนี่ย
โอ้โฮ
เนี่ย
ไม่มีแววเลย
พี่กิตไม่เป็นเลยเหรอพี่
ยากมาก
ให้หนูหน่อยหนูเขินมากเลยเลขศูนย์เนี่ย
ตาหน้านะคะ กรรมการไม่ช่วยแล้ว
นายหันกระหล่ำมาให้เราแล้วเมื่อกี้
เออ กะหล่ำมานี่ใช่เลย
ภาพชัดเชียว
กะหล่ำฝอยของผมก็มันอร่อยนี่นะ